สวัสดีค่ะ วันนี้พี่นันขับรถมาจากกรุงเทพนะคะ มาทำอะไรกันเอ่ย วันนี้เราจะพามาชมบ้านพักตากอากาศ ที่ตำบลปากน้ำนะคะอำเภอบางคล้าจังหวัดฉะเชิงเทราซึ่งห่างจากกรุงเทพแค่ 90 กิโลเมตรแค่นั้นเอง เดี๋ยวเราไปชมกันค่ะ เดี๋ยวพี่จะมอบหน้าที่ให้กับพีทและตั้มนะคะ เป็นคนพาชม ไปกันค่ะ
สวัสดีครับผมตั้มครับ
你好，我叫 Peet。
ครับผมวันนี้นะฮะตั้มกับน้องพีทจะพามาชมบ้านที่สวยมากๆเลยนะฮะซึ่งตั้งอยู่ที่ตำบลปากน้ำอำเภอบางคล้าจังหวัดฉะเชิงเทราครับ
好，今天我们要带大家来北流府看带房子的土地。
ครับผมแล้วก็เนื้อที่ตรงนี้นะครับน้องพีทเนื้อที่มีทั้งหมดเนี่ยอยู่9ไร่1งานและก็อีก18ตารางวาครับ
好，这里的土地有14,800多平方米。
ตรงนี้จะมีทั้งหมด2อาคารด้วยกันนะครับน้องพีทแต่ละอาคารเนี่ยมี3ชั้นนะฮะอาคารแรกด้านหลังเราเนี่ยเรียกอาคารรับรองนะฮะก็คือจะมีทั้งหมด4ห้องนอนและก็4ห้องน้ำครับ
好，这里有两栋房子，都有3楼。这个当如果有客人来，可以在这里住，有4个卧室，4个厕所。
ครับผมแล้วก็ถัดมาจะเป็นอาคารที่พักอาศัยนะฮะซึ่งตรงนี้จะมี2ห้องนอนแล้วก็3ห้องน้ำครับ
好，那个有2个卧室，还有3个厕所。
ถัดจากเรือนรับรองของเรานะฮะด้านหลังเราเนี่ยก็จะมีโรงจอดรถด้วยนะครับมีบ้านของคนงานแล้วก็มีเรือนพระด้วยครับ
好，在房子的旁边有那个车库，还有那边是工人住在的地方，还有这边是副店。
อีกหนึ่งไฮไลท์นะฮะของที่นี่ก็คือของตัวบ้านตัวนี้นะฮะหันหน้าไปทางทิศใต้แล้วก็หันหน้าไปทางแม่น้ำบางปะกงด้วยครับ
好，在前面的房子有那个大河叫丸八宫。
นี่ฮะน้องพีทขวามือของเราเนี่ยเป็นคลับเฮาส์นะฮะซึ่งตรงนี้เอาไว้จัดงานเลี้ยงงานสังสรรค์ต่างๆครับ
好，在右边就是俱乐部，如果有客人来，可以来这里那个吃饭或者派对。
แล้วก็ซ้ายมือของเราเป็นเรือนรับรองอีกเรือนหนึ่งครับ
好，在左边也是一栋房子，客人也可以在这里住。
โซนถัดไปที่เราจะพาไปชมนะฮะเป็นศาลาริมน้ำนะครับซึ่งแม่น้ำบางปะกงนี่อยู่ด้านหน้านี่เองครับน้องพีท
好，下一个我们要带你们来去看休息的休息的地方，在河边。
อ่า ลมเย็นมาก
ลมเย็นมาก
เย็นสิไม่เย็นได้ยังไงตรงเนี้ยหน้าเรานั่งอยู่เนี่ยเป็นแม่น้ำบางปะกงเลย
อ่
ทำเลอย่างดีเลย
เอ
า
นะฮะ
ทำเลดีมากเลยนะนี่ตรงข้ามกับวัดบ้านหันหน้าเข้าวัดฮวงจุ้ยเข้าหากันคาดด้วยแม่น้ำ
อใช่ใช่
ซับมั่งมีไหลมาเทมา
จะไม่ซื้อได้ไงใช่
好。
อื
ไหม
好，现在我们在休息的地方，这里在河边，很安静，有风
ม อืม
啊，很凉快的。在对面有那个大寺庙。
ถ้าใครสนใจนะครับผมบ้านสวยๆหลังนี้นะฮะฮวงจุ้ยอย่างดีดีแล้วก็ดีนะฮะก็เดี๋ยวเราจะทิ้งช่องทางการติดต่อไว้ให้ด้านล่างนะครับแล้วก็ฝากเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะฮะฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe ช่องบ้านของขวัญด้วยนะครับ
好，如果你有兴趣，可以通过拨打电话联系我们，也可以在看我们的视频，通过 YouTube 叫บ้านของขวัญ的。好，谢谢，拜拜。
บ๊ายบายคร
บ๊ายบายสัวัสดีค่ะ
บสวัสดีครับ